ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน การจัดงาน อายุวัฒนมงคล ปรารภวันเกิด ของท่านเจ้าคุณพระเทพปรเมธี รองอธิการบดีฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รองเจ้าคณะภาค สิบห้า ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส รักษาการเจ้าวาดวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ในวันนี้มี คติธรรม ที่ท่าน เจ้าคุณพระเทพปรเมธี ได้ ปรารถนาจะให้ปรารภ ในมหาสมาคมนี้ โดยเฉพาะ กับทุกท่านที่มีความปรารถนาดี มาร่วม แสดงมุทิตาในโอกาสที่ท่านได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นพระ อุปัชฌาย์ประเภทวิสามัญ และในโอกาสที่ท่าน เจริญอายุ มา จนถึงปีนี้ เมื่อเรา ไปร่วมงานวันเกิดใครก็หวังจะให้เขามีความสุข ชาวบ้านเขาก็บอกว่า Happy Birthday Happy ความสุขเนี่ย เกิดจากอะไร สำหรับชาวบ้านพระก็ไม่รู้ สำหรับพระ ก็จะเล่าให้ชาวบ้านฟัง ว่าจะมีความสุขในวันเกิด มาจากองค์ประกอบ สองประการ ประการแรกมาจากภายในของเจ้าของ วันเกิด ซึ่ง เราก็ได้แบบอย่างในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระเจ้าแผ่นดิน ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระสังฆราช หรือสมเด็จพระราชาคณะจะถวายพระธรรมเทศนา พระธรรมเทศนานั้นเรียกว่ามงคลวิเศษกถา โดยอ้างทศพิธราชธรรม นำมาพรรณนา ว่าธรรมะสิบประการนี้ ในรอบปีที่ผ่านมา มหาบพิตรได้ปฏิบัติ อะไรบ้างครบถ้วนสมบูรณ์อย่างไร แล้วก็จะสรุปว่า อิจเจเตกุสเลธัมเม ทิเตปัสสาหิ อัตตนิ ขอพระองค์ได้โปรดพิจารณาว่าธรรมะเหล่านั้น มีอยู่ในพระองค์ อย่างไรบ้าง ตโตเตชายเตปีติ โสมนัสสัญจนปกัง เมื่อพิจารณาเห็นว่ามีแล้วก็จะเกิดปีติและโสมนัสมิใช่น้อย นึกถึง ความสำเร็จ ในการปฏิบัติหน้าที่ ประโยชน์สุขที่เกิดจากการดำรงชีวิต ที่ผ่านมาแล้วเกิดปีติโสมนัส ข้อนี้ท่านเรียกว่าความสุขที่มี โยนิโสมนสิการเป็นมูลเป็นพื้นฐาน เมื่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพปรมินทีลำลึกนึกถึงว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการปกครอง การบริหารมหาวิทยาลัย การปกครองคณะสงฆ์ บริหารวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรบ้าง ในด้านการปกครอง ในด้านการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ในฐานะรองประธาน ศูนย์พระปริยเทศแห่งคณะสงฆ์ ได้ออกไป ทำหน้าที่ในฐานะรองเจ้าคณะภาคในด้านการศึกษา นำลึกนึกถึงสิ่งที่ได้ทำนี้แล้ว เกิดปีติโสมนัส ในด้านการเผยแผ่ วันนี้ก็ออกงาน ผลงานวิจัยของท่านวิชาการมาเล่มหนึ่ง เห็น ชื่อปกว่าวูก้านะโยมอยากรู้ก็ไปอ่านดูมันคืออะไร พระทันสมัยนะ โลกที่ผันแปรเปลี่ยนแปลง นอกจากเทศนาสั่งสอน ในสาธารณูปการที่ท่านพัฒนาวัดก่อสร้าง สิ่งต่างๆมากมาย ซึ่งคนคนเดียวทำไม่ได้หรอก แต่ท่านทำสำเร็จโดยความร่วมมือของหมู่คณะของสหายเนี่ย ของญาติโยมที่อุปถัมภ์ พอมีโยนิโสมนสิการรำลึกถึงก็จะเกิดปราโมทย์ ภูมิใจ ปราโมทย์ทำให้เกิดปีติอิ่มใจ ปีติทำให้เกิดปัสสัทธิ สงบ ปัสสัทธิทำให้เกิดความสุข กว่าจะมีความสุขในวันเกิดเนี่ยมันต้องคิดหลายขั้นนะโยม ตั้งแต่โยนิโสมนสิการ ถ้าไปคิดแบบอโยนิโสมนสิการคิดไม่ถูกว่าเอ๊ะ ทำไมคนนั้นไม่มางานคนนี้ไม่มางานเลยไม่แฮปปี้ เหมือนเหมือนโยมบางคน ไปทำบุญทอดกฐินแทนที่จะโยนิโสมนสิการ แล้วเกิดปีติปัสสัทธิอย่างที่ว่าเป็นนึกเอ๊ะทำไมเขาไม่ประกาศชื่อเราอุตส่าห์บริจาค ทำไมเขาไม่ให้นั่งหน้าอีกนะ ไม่มีความสุขเลย ความสุขมันอยู่ที่รู้จักคิด คิดดีก็มีความสุขในวันเกิดนะ แล้วก็ สุขทั้งวันและสุขทั้งปีด้วย ปัสสัทธิจนตั้งแต่โยนิโสมนสิการเข้าใจคิด แล้วมันมีเรื่องดีๆให้คิดมากมายเป็นความสุขเป็นความสำเร็จ เกิดปราโมทย์ ปลื้มใจปีติอิ่มใจ ปัสสัทธิสงบใจ แล้วก็เป็น สุขความสุข นี่มาจากภายในใจของท่านเอง อีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เกิดความสุขเนี่ย คือกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเพิ่มความสุขเป็นหลายเท่าลดความเศร้าเหลือครึ่งเดียว จัดงานวันเกิด มีญาติโยมมีพระสงฆ์ที่เป็นกัลยาณมิตร มาชยันโตกันมากมาย เพิ่มความสุขให้แก่ท่านเป็นหลายเท่า มีเจ้าอาวาสวัดประยูรมาพูดให้ด้วย ไม่งั้นไม่สุขนะ อ่า เพราะฉะนั้น มันก็เพิ่มความสุขใช่ป่ะ เพิ่มความสุขเป็นหลายเท่า อะไรที่มันเป็นความเศร้าความโศกมันก็ลดลง เคยสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่ไปทำบุญเนี่ย เวลาพระยถาสภีให้พร พรสี่ประการอายุวันนะสุขะพละ ให้โยมมีอายุมีวันนะมีสุขะพละเนี่ย ภาษาบาลีเขาว่ายังไง เรามักจะได้ยินตอนท้ายเวลาพระท่านบอกอายุวันโนสุขังพลัง เราก็สาธุ แต่ไม่ได้บอกว่าทำไมถึงจะมีอายุมีวันนะมีสุขะมีพละ ทำอะไร มันจะมีประโยคภาษาบาลีว่าอภิวาทนะสีลิสะนิจจัง วุธาปัจจาวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง แสดงว่าต้องทำอะไรก่อนหน้านั้นมันจึงถึงจะมีอายุวันนะสุขะพละ เราเอาแต่ผลนะ ขออายุยืน มีวันนะผิวพรรณผ่องใส มีสุขะความสุข และก็มีพละมีกำลังสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ สิ่งที่จะต้องมาวิเคราะห์กันว่าทำยังไงถึงจะมีอายุวันนะสุขะพละ ก็อยู่ในว่าธรรมะสี่ประการที่ว่ามาเนี่ย จัตจัตตารโอธรรมาจะมีแก่ผู้ อภิวาทนสีลิสะ มีปกติอ่อนน้อมกราบไหว้บูชา วุฒาปจายโน อ่อนน้อมต่อผู้อาวุโส ถามว่าแค่นี้หรือมีอายุวันนะสุขะเนี่ย พระก็เลยไม่ค่อยเทศกันนะ มันคืออะไร จริงๆท่านหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่คณะ ไม่ใช่โยนิโสมนสิการ เป็นการปฏิบัติปฏิสัมพันธ์ interaction ระหว่างกันและกัน ที่มีความอ่อนน้อมมีความเคารพมีความเอื้อเฟื้อ มีความละมุนละไมกลมกล่อมแล้วจะทำให้อายุยืนนะ ถ้าในบ้านใดพ่อแม่ลูกทะเลาะกันตีกันเดี๋ยวความดันขึ้นโรค เส้นโลหิตในสมองแตก ไปไม่รอด ในที่ทำงานใดในวัดใดเครียดลูกวัดเจ้าอาวาสขัดกัน ไม่นานก็ได้เผาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง วันนะสุขะพละมันก็แบบเดียวกัน เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ มันไม่ได้มาลอยๆ ถ้าอยากมีความสุขก็ขอให้ความ ก็คืออยู่ในบ้านในครอบครัวสามีภรรยาลูกเต้าพ่อแม่ ดีกัน ในวัดก็เช่นเดียวกันในมหาวิทยาลัยก็เช่นเดียวกันถ้ามีความขัดแย้งกัน อายุก็คงไม่ค่อยยืนหรอกเครียด เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอเดี๋ยวก็ต้องไป โอ้สารพัด ฉะนั้น ถ้าทำให้เกิดความสบายใจ ลูกหลานดีกันแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไม่ใช่มาแย่งมรดกตั้งแต่ยังไม่ตาย พ่อแม่ก็อายุยืน ลูกวัดก็ส่งเสริมช่วยงานเจ้าอาวาส มหาวิทยาลัยก็ช่วยงานอธิการบดี มันจะมีความสุขนะ มีงานวิจัยในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นงานวิจัยที่ นานเกือบร้อยปีเขาทำต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสามแปด ปีนี้สองพัน สองพันยี่สิบสามนะคิดดูเลย เกือบร้อยปี เขาศึกษา นักศึกษาปีสองของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด รุ่นนั้นน่ะ เรียนจบไปแล้วไปทำงานอะไรมีความสุขดีไหมอายุยืนขนาดไหน ตายไปแล้วก็มีเขายังตามสัมภาษณ์ทุกปี เหลืออายุเก้าสิบอยู่ไม่กี่คนน่ะ แล้วเขาก็ไปดูว่าไอ้คนที่มันอายุยืนมันเพราะอะไร เขาบอกว่า คนที่อายุยืนเนี่ย ไม่ใช่มาจากยีน หรือพันธุกรรม ดูไปดูมาแล้วมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ที่คนคนนั้นมีต่อ ครอบครัวมีต่อที่ทำงาน มีต่อคู่ครอง มีต่อสังคม ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ดีงามกันแล้วกันนะที่ทำให้เกิดความสุขเนี่ย คนอายุยืน แล้วถ้าเขาโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อนไม่มีกัลยาณมิตร ไม่มีคนที่จะปรับทุกข์ เขาเรียกว่าว้าเหว นั่นแหละไอ้โลลิเนสนั่นแหละ ทำให้อายุสั้น อยู่คนเดียวอายุสั้น ไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ปรับทุกข์ ที่เห็นชัดที่สุดเนี่ยโรคที่น่ากลัวที่สุดก็คือโควิดเนี่ยเพราะอะไร มันไม่ได้ร้ายแรงที่จะฆ่าคนทันที แต่มันร้ายแรงตรงที่เขาเอาไปเก็บตัวนะ ตายโดยไม่ทันได้เห็นหน้า ญาติเลยนะตอนแรกๆนะมันน่ากลัวไหมล่ะ ลากันไปโรงพยาบาล เยี่ยมก็ไม่ได้โรคอะไรมันโหดร้ายอย่างนี้โรคเนี้ย กลัวไหมล่ะ กลัวที่จะต้องแยก ไปป่วยคนเดียวไปนอนคว่ำหน้า สูบไอ้ออกซิเจนอยู่นะ ตายดีกว่า เพราะมันไม่มีใจที่จะสู้ แต่ถ้าป่วยโรคอื่นนอนติดเตียงเป็นปีสองปีสามปีลูกก็มาค้ำมือจับมือสู้สู้ อยู่ได้ตั้งนาน กำลังใจใช่ไหมล่ะ อายุมันอยู่ที่อายุยืนมันอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่กำลังใจ ที่การดูแล แต่ถ้าลองต้องไปโดดเดี่ยวเดียวดาย ต้องไปเผชิญหน้ากับโควิดลำพังเนี่ย ไปหมด ไม่รู้จะอยู่ทำไม ตายดีกว่า ขนาดตอนนั้นใหม่ๆเนี่ยเผายังยืนอยู่ไกลๆใช่ไหม พระก็เลยไม่ได้สวดอะไรเลย โรคอะไรเนี่ยมันมัน ชอบกล มันบอกถึงอะไร ขาดความสัมพันธ์ที่อบอุ่นที่ดีงาม ขาดกัลยาณมิตร ทำให้คนอายุสั้น ในงานศึกษาเขา และที่ทำให้อายุยืนก็คือ กัลยาณมิตรที่มีลักษณะ มิตรแท้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เรียกว่าสมานะ สุขะสมานะ ทุกขะสมานะเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์สุขะทุกโขเนี่ย เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ ถ้าท่านมีเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ซึ่งมีลักษณะสี่ประการหนึ่ง คุยหมัสสะ อาจิกคติบอกความลับแก่เพื่อนคนนั้นได้ไม่กลัวว่ามันจะเอาไปขายเนี่ย เรื่องเครียดๆเราก็ระบายได้นะ ไม่ต้องไปพูดใส่ตุ่ม สอง คุยหมัสสะปริคุยหติไอ้เพื่อนคนนั้นมันก็เก็บความลับของเราได้ จะเป็นคู่ครองจะเป็นเพื่อนมีไม่ต้องมากหรอก แต่ให้เป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ มีสองข้อละข้อที่สาม อาปทาสุณปริจชติไม่ทอดทิ้งกันในยามมีภัย ไม่ใช่จูงมือกันข้ามถนนโอ้ดีกันกันรักกันพอรถบรรทุกมาวิ่งนิบแนบไปเลยแล้วพอเราโดนทับอยู่คนเดียว มันแทนที่มันจะดึงเราไปด้วยมันก็ไม่ดึงเนี่ย ไม่ทอดทิ้งกันยามมีภัย และสุดท้ายชีวตังปิสสะ อัฏฐายะปริจจัตตังโหติ แม้ชีวิตก็สละได้เพื่อเพื่อน ที่เราเรียกว่าเพื่อนตายเนี่ยมาจากตรงนี้ ถ้าใครมีอะไรอย่างนี้เนี่ยอายุยืน ไม่ทอดทิ้งกันในยามมีภัย แต่ไอ้โควิดมันทำให้ต้องทิ้งกัน มันน่ากลัว ชีวิตเรากว่าจะมาถึงวันนี้มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโรคภัยไข้เจ็บ ท่านเจ้าคุณเวลา ป่วยไม่รู้เป็นเหตุอะไรเนี่ยเพื่อนลุมกันช่วยนะ ไปเข้าทรงก็เอาอะ แล้วก็ได้โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะ เอาหมอมารุมกันหากัน คนเราถ้าถ้ามันมีมิตรแท้มีคนที่มีน้ำใจเนี่ย ป่วยหนักยังไงมันก็ช่วยกัน ในยามมีภัยมันก็ช่วยกัน เพราะฉะนั้น <coughs> ที่ท่านเป็น ศูนย์รวมใจเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเนี่ยก็ตรงนี้แหละเพราะท่านมีมิตรแท้มีคนที่ช่วยเหลือท่าน ทำงานการบริหารต่างๆก็ประสบความสำเร็จ แม้แต่การพัฒนาวัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชูทิศก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาถวายกำลังใจท่าน ได้ แสดงออกซึ่งน้ำใจให้ปรากฏ ในทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ จึงเป็นที่น่าอนุโมทนา จึงขอทุกท่านได้พร้อมใจกัน <coughs> อ้าง คุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้จงมารวมกัน เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านเจ้าคุณพระเทพปรเมธี ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในร่มธรรมแห่งองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาจสามารถในการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประโยชน์ไพศาล แก่พุทธบริษัทแก่มหาวิทยาลัยแก่วัดและคณะสงฆ์ ตราบนานเท่านานเทอญ